โอเคครับสำหรับในฝั่งของตัว part กลยุทธ์การลงทุนนะครับวันนี้ผมมาแตะในประเด็นประเทศจีนนิดหนึ่ง นะครับผมขอมาเพราะถือว่าอาจจะเป็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งที่อาจจะยังไม่ได้ส่งผลในระยะสั้น แต่ถ้าเขาทำได้ในระยะกลางกับระยะยาวผมว่าน่าสนใจนะ นะครับนั่นก็คือเมื่อวานที่ผ่านมานะครับจีนเนี่ยมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อทั้งภาคการผลิตและภาคบริการ นะครับภาคการผลิตเนี่ยก็จะเป็นชาร์ตซ้อนผ่านสีส้มนะที่มันก็ยังปรับตัว sideway down อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำระดับต่ำสุดในรอบเกือบเกือบสี่เกือบเกือบสามปีนะครับสามสิบสามเดือนสีส้มเห็นไหมครับวกลงมาส่วนเงินเฟ้อ ซี พี ไอ เนี่ยเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับจริงๆในช่วงที่ผ่านมาเงินเฟ้อ ซี พี ไอ สีขาวเนี่ยมันกดลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วรัฐบาลเนี่ยก็พยายามจะกระตุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น retail sales เป็นกระตุ้นพวกแบบ demand side นะครับก็พอช่วยได้บ้างล่าสุด ซี พี ไอ ก็พลิกจากลบมาเป็นบวกประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้เงินเฟ้อฝั่งของการผลิตเนี่ยโอ้โหมันยังดูเหนื่อยมากนะครับยังเป็นลักษณะของการปรับตัวแบบ sideway to sideway down อยู่นะครับล่าสุดนะครับรัฐบาลก็พยายามจะมีการเร่งแก้ไขปัญหา นะครับคือตอนนี้ปัญหาเนี่ยมันมีอยู่หลายฝั่ง นะครับเอ่อซึ่งปัญหาที่รัฐบาลจีนเขาพยายามจะเข้ามาดูแลตอนนี้คือจีนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าหลากหลายธุรกิจ นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตโซล่า ไม่ว่าจะเป็นถ่านหินปิโต เหล็ก นะครับรวมถึงในฝั่งของตัวรถยนต์ อี วี เนี่ยโอ้โหมันผลิตแบบ oversupply กันเยอะมาก นะคุณดูอย่างดูจากชาร์ตเนี้ย นะครับเห็นไหมครับว่าโอ้โหนี่คือภาวะ oversupply มันมันล้นขนาดไหนครับเนี่ยเห็นไหมครับมันดิ่งดิ่งแบบดิ่งแล้วมันไม่ฟื้นเลย นะครับเช่นเดียวกับอุตสาหกรรมรถยนต์ครับ Net Profit Margin นะครับลงมาจาก สองพันสิบเจ็ด ที่เคยอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลงมาเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปิโตอย่างที่พี่ปุ๊บอกนะครับคือสร้างโรงกันเยอะมากผลิตกันเยอะมาก นะครับล่าสุด เราเริ่มเห็น ทางการจีน พยายามจะมีการออกมาตรการในการควบคุมฝั่งของการผลิตละ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเขาทำได้จริงๆ ผมก็ไม่แน่ใจเราจะทำแบบไหนเช่นคือตอนนี้ต้องบอกว่าฝั่งของซัพพลายเออร์มันก็มีข้อได้เปรียบในฝั่งของ term credit นะครับ คือ เอ อาร์ Inven เอ พี ถูกไหมครับคือ คนผลิตขายให้บริษัทบริษัทขายให้ลูกค้า หรือว่าเป็น cash flow อะครับซึ่งถ้าเป็นบริษัท cash flow ดีๆนะครับมันก็จะเป็นบริษัทพวกแบบค้าปลีกอะพวกนี้ cash flow หมุนดีมากเลยอย่าง ซี พี อ อย่างเงี้ยโห cash flow ก็จะดี แต่อย่างบริษัทแบบโหติด term credit supplier แบบเยอะๆอย่างเงี้ย อ่าพวกแบบ Airbus Boeing อ่ะอันนี้คือถ้าเราเรียนตาม ซี เอฟ เอ มาเลยนะเราจะรู้เลยว่าบริษัท cash flow ดีๆกับบริษัท cash flow แบบตึงๆอย่างเงี้ยคือมันจะซ้ายสุดกับขวาสุดเลย ซึ่งตอนนี้จีนเองเขาก็พยายามจะเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ นะครับพยายามจะเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ นะครับซึ่ง ถ้าเขามีการจัดการกับ Supplier Credit Term ว่าเฮ้ย อย่างพี่ปุ๊เขาบอกว่าเนี่ยบางโรงปิโตเนี่ย นะครับคือมัน run บน credit term เลยนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติมันมีการปรับ credit term ออกมาบอกว่าเฮ้ย คุณผลิตแบบเนี้ยแล้วคุณผลิตแบบขาดทุนแบบเนี้ยแล้วคุณไม่ได้ credit term แบบเนี้ยคุณต้องหยุดผลิตละ ซึ่งมันจะทำให้ภาวะ oversupply ของหลากหลายธุรกิจเนี่ย มันอาจจะเริ่มดูดีขึ้นนะ นะครับ คือบางอันอาจจะสะท้อนเร็วหน่อยบางอันอาจจะสะท้อนช้าแต่ต้องบอกไว้เลยนะว่าบ้านพวกเราเนี่ย ในเอเชียในอาเซียนในเอเชียใต้เนี่ย ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการผลิต oversupply จากจีนเกือบทุกอุตสาหกรรมเลยนะ ถ่านหินส่วนเกินเหล็กส่วนเกินรถยนต์ส่วนเกินคุณลองพูดมาสิ เนี่ยรถยนต์ อี วี ของจีนก็ dump ตลาดเข้ามาหมดเลย นะครับเหล็กอย่างเงี้ยคุณเห็นไหมว่าเอ่อตัว inventory ที่ stock loss ของเหล็กของ global ของดูโฮมแบบเนี้ย ปิโตแบบนี้ชัดเจน พี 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 อี ปูนใหญ่ จี ซี เห็นไหมครับอย่าง ไอ บี แอล เขาเพชรเขาเมกาแต่อันเนี้ยเห็นไหมครับว่าโดนกันหมด เพราะฉะนั้นถ้าจีนเองมีการกลับมาควบคุมการผลิตเรื่องนี้ นะครับถ้าจีนเองเขามีการกลับมาควบคุมคือส่วนหนึ่งคือพยายามดึงให้ producer price index เนี่ยหยุดลงแล้ว แล้วฟื้น ซึ่งถ้า พี พี ไอ มันฟื้นในรอบนี้นะ แล้วถ้าอุตสาหกรรมถ่านหินมันเริ่มดูดีขึ้นนะบ้านปู อุตสาหกรรมเหล็กมันเริ่มดูดีขึ้นนะดูโฮม global อุตสาหกรรมปิโตมันเริ่มดูดีขึ้นนะปูนใหญ่ จี ซี เนี่ยเป็น proxy play ของ China Play เลยนะซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าวันนี้มันเล่นเรื่องนี้ดักเลยหรือเปล่านะแต่ผมเห็นหุ้นจีนเริ่มเล่นอสังหาจีนเริ่มฟื้น iron ore บวกมา สามเปอร์เซ็นต์ กว่า ติดตามประเด็นนี้ดีๆนะว่าจีนเองเขาทำคือคือผมไม่ได้อยากให้น้ำหนักในระยะสั้น ระยะสั้นแก้ยาก แต่ถ้าระยะกลางระยะยาวเขาทำเช่นสมมุตินะว่าอ่ะ ก็คือตัด credit term ออกแล้วใครแบบหยุดให้ผลิตแล้วมีอะไรเป็นเป็นเหมือนแบบ benefit ให้ไหม แบบเนี้ยเฮ้ยมันก็ไม่แน่นะ ผมบอกก่อนนะว่า เจ็ดแปด อุตสาหกรรมของจีนที่มันล้นตลาดมาเยอะๆเนี่ย ถ้ามันแก้ไขแล้วมันฟื้นได้นะ นะครับถ่านหินบ้านปู เหล็กดูโฮมโกลบอล ปิโตปูนใหญ่ จี ซี ลองติดตามดูดีๆนะเรื่องนี้ นะฮะถือว่ามีความสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราก็เลยเลือกเป็นหุ้นในฝั่งของตัว China Play แล้วก็ธีมที่เราวางไว้ประมาณนี้ นะครับ